ทำไมคนโบราณจึงห้ามขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์ เผาผีวันศุกร์ โกนจุกวันอังคาร แต่งงานวันพุธ เหตุเพราะอะไร สวัสดีครับคุณผู้ชม คำห้ามโบราณคลิปนี้เสนอตอนห้ามขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์ เผาผีวันศุกร์ โกนจุกวันอังคาร และแต่งงานวันพุธ ซึ่งคำห้ามโบราณนี้ก็มีความเชื่อว่า วันเสาร์เป็นวันที่แข็ง เป็นวันแห่งความทุกข์โศกเศร้า จึงไม่ควรขึ้นบ้านใหม่ เพราะถือว่าเป็นอัปมงคล ส่วนวันศุกร์ห้ามเผาผี เพราะถือว่าเป็นการเอาความทุกข์ ความโศกเศร้าเสียใจไปให้คนตาย ส่วนวันอังคารห้ามโกนจุก ก็เพราะเป็นวันแรงเป็นวันสงคราม ซึ่งควรแก่การออกรบ ไม่เหมาะแก่การจัดงานมงคล เพราะจะเกิดการทะเลาะวิวาทในภายหลัง ส่วนวันพุธห้ามจัดงานแต่งงานนั้น ก็เพราะเป็นวันของการเปลี่ยนแปลงง่าย ไม่เหมาะกับการจัดงานแต่งงาน ซึ่งจะทำให้คู่บ่าวสาวนอกใจกัน และจะต้องมีเหตุหย่าร้างในภายหลังครับ ส่วนจุดมุ่งหมายที่แท้จริงที่คนโบราณห้ามขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์ เผาผีวันศุกร์ โกนจุกวันอังคาร แต่งงานวันพุธนั้น ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง เพราะข้อห้ามในการประกอบพิธีกรรมในวันต่างๆ ก็เป็นไปตามหลักโหราศาสตร์ ซึ่งคนไทยเราก็มีความเชื่อในเรื่องนี้ จึงไม่ต้องการให้คนอื่นต่อว่าได้ ว่าจัดงานไม่รู้จักวันเวลาที่เหมาะสม คนโบราณจึงถือปฏิบัติตามหลักโหราศาสตร์เรื่อยมา และเมื่อถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันแล้ว ก็เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกต้องตามกาลเทศะ ถือเป็นวิธีการประพฤติปฏิบัติที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ และก็เป็นประเพณีที่ดีงามครับ นี่คือจุดประสงค์ที่คนโบราณ ห้ามขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์ เผาผีวันศุกร์ โกนจุกวันอังคาร และแต่งงานวันพุธครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ